กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นางเอกกลายเป็นนางร้ายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่อยากหัวบ่ อีพ่อเซียนระยองคือเป็นคนจั่งซี้พี่น้อง ซ้ออุตส่าห์ทำตามที่พ่อบอกทุกอย่างนะคะ ให้ซ้อจัดการเองหมดเลย เอาเข้าบัญชีซ้อได้นะคะ แล้วก็ให้เข้าไลน์กลุ่มซ้อเขียว แม่นบ่พี่น้อง โอนผ่านซ้อเขียวได้เลย ซ้อเขียวจัดการให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง ตามที่พ่อสั่งนะคะ แล้วก็บอกให้ซ้อโอนตังให้พ่อน่ะ เกินหลักนี่หลักนี่ค่อยโอนให้พ่อ พ่อเคยพูดกับซ้อนะคะ แล้วในช่องพ่อก็บอกให้จัดการเองนะคะ ซ้อซอยหาเงินโอนสลิปเงินให้พ่อเบิ่งในไลน์กลุ่ม ในไลน์พ่อนะคะ โอนไปให้พ่อนี่บ่แม่นหยังที่ให้พ่อเบิ่งว่ายอดเงินมันมีเท่าใดแล้ว จะได้โอนให้พ่อนะคะ แต่ทำไมพ่อคิดว่าซ้อเขียวเป็นผู้มิจฉาชีพล่ะคะ <laughs> นะคะ ซ้อเขียวขอบคุณนะคะ ในความหวังดีของคุณพ่อนะคะ ที่ทำด้วยกันมาตลอด ซ้อเขียวไม่เคยได้อะไรเลยนะคะ บาทเดียวก็ไม่ได้ พ่อได้เงินเป็นล้าน กี่ล้าน ร้อยล้าน พันล้านก็ได้ ซ้อไม่เคยได้สักบาท พูดจนปากฉีก รับไลน์ทุกคนนะคะ บอกว่าให้มาเข้าไลน์กลุ่มก็บ่ได้ขอเงิน บ่ได้เก็บเงินนะคะ ซ้อไม่ได้เก็บเงินนะคะ แต่พอเข้ากลุ่มปั๊บพ่อส่งมาว่า ทุกคนต้องโอนเงินให้พ่อ 299 บาท ว่าซั่นพี่น้อง ซ้อเขียวก็อึ้งเลยนะคะ เพราะซ้อไม่เคยเรียกร้องเงินจากใครในการเข้ากลุ่มนะคะ นี่บอกคำเว้าจากปากพ่อว่าพ่ออยากซอยซ้อเขียว อยากซอยแบบนี้บ่พ่อ อยากทำลายชื่อเสียงซ้อเขียวแบบนี้ติพ่อ พ่อเป็นคนที่หวังดี แต่พ่อกลับกลายเป็นคนดาบสองคมแบบนี้บ่พ่อ ซ้อเสียใจกับการกระทำพ่อมากๆนะคะ ถ้าซ้อยังไม่ได้ยินพ่อมาเคลียร์นะคะ บ่มาเคลียร์เรื่องนี้กับซ้อเขียว ซ้อเขียวจะขึ้นโรงพักทันทีนะคะ เพราะคุณใส่ร้ายใส่ความซ้อเขียวนะคะ ทุกสิ่งอย่างอยู่ในคลิป หวยซองละแสนหมดเลย คำพูดวาจาของพ่อนะคะ แล้วสลิปก็ส่งให้พ่อ เพื่อที่จะให้พ่อรู้ว่ายอดเงินเท่าไหร่ แล้วซ้อก็จะโอนให้นะคะ แล้วในไลน์กลุ่มก็มี ซ้อบอกว่าให้ทุกคนโอนสลิปเข้าในไลน์กลุ่ม เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่ามียอดเงินเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่ ใช่ไหมคะ ซ้อเขียวทำถูกแล้วนะคะ แล้วก็จะแจ้งไปทางพ่อนะคะ ในเมื่อรวบรวมเสร็จซ้อก็จะโอนไปให้ ไปให้ ไปให้ แล้วก็จะแคปหน้าจอจากพ่อส่งมาให้พี่น้องดูนะคะ ว่าซ้อโอนสลิปไปให้พ่อดู ให้พ่อดูนะคะ แต่ความหวังดีของพ่อทำไมทำลายซ้อเขียวอย่างนี้ล่ะคะ ซ้อได้กี่บาทจากพ่อ พ่อจ้างหนูมาพูดเหรอคะ สมุดปากกาซื้อเองนะคะ ไม่เคยขอตังค์จากพ่อสักบาท พ่อพูดกับซ้อทีไรก็อยากจะช่วยซ้อ เห็นซ้อลำบาก ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกคนเดียวไม่ใช่เหรอ พ่อก็อยากช่วยซ้อนะ ถ้าซ้อ รวบรวมตังค์ได้ ถ้าเกิน10,000ซ้อก็ค่อยให้พ่อที่เหลือได้เท่าไหร่ก็ช่าง พ่อพูดกับซ้ออย่างนี้นะคะ แต่คลิปนี้มันไม่มีเสียงหรอกค่ะ เพราะพ่อโทรมาตอนกลางคืนนะคะ เราคุยกันตอนกลางคืนนะคะ ดึกๆนะคะ พ่อคุยกับซองสิ ถ้าว่าเรือโตนซอกกับลูกก็ทำไล่ไปรถพ่อ พ่อก็ไม่ใช่คนไม่ดัง พ่อก็คนดังเหมือนกัน ซ้อก็คนดัง จะมาหากินในรูปแบบนี้ มันไม่ใช่หรอกค่ะพ่อนะคะ สิ่งที่พ่อทำไป พ่อคิดว่าพ่อพูดถูกแล้วเหรอคะ ฮะ หนูช่วยพ่อหาเงินได้เท่าไหร่ หนูไม่เคยขอพ่อสักบาท พ่อก็ไม่เคยช่วยซ้อเขียวสักบาทนะคะ แล้วซ้อบอกเลย ตั้งแต่ได้ยินข่าวปุ๊บซ้อบอกให้ทุกคนเลิกโอนเงินให้ซ้อและบัญชีพ่อด้วย นะคะ เพราะบัญชีพ่อก็ลงในไลน์กลุ่มนะคะ ซ้อบอกระงับการโอนเลยนะคะ แล้วทีนี้ ซ้อก็บอกทุกคนในไลน์กลุ่มว่า ซ้อจะโอนเงินคืนให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านที่โอนตังมานะคะ พ่อไม่ต้องเอาแล้วค่ะ นะคะ กรุณาไปแจ้งข่าวให้หนูด้วย หนูไม่ใช่วิชาชีพนะคะ คุณพ่อ กฎหมายมีไว้คุ้มครองนะคะ อย่าคิดว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะทำร้าย เล็กๆคน เล็กๆตัวผู้หญิงเล็กๆคนนี้นะคะ คุณพ่อ มันเสียความรู้สึกค่ะ การที่เอาชื่อหนูไปประกาศข่าวที่พ่อลงไปนะเขาได้ยินทั่วประเทศแล้วนะคะพ่อ คนเสียคือใคร คือหนูนะคะ แล้วที่พ่อลงช่องซ้อเขียวไปทุกครั้งทุกครั้งนะพ่อบอกว่าให้ซ้อเขียวจัดการเอง เข้าบัญชีซ้อเขียวก็ได้ นั่นมันคืออะไรคะ ช่วยตอบหน่อย ช่วยแก้ข่าวหน่อย นะคะ ถ้าว่าหนูเป็นวิชาชีพจริงนะ มาจับหนูเลยค่ะ มาจับหนูเลยนะคะ แล้วก็เอาหลักฐานมามัดหนูเลย ว่าหนูไปหลอกลวงตรงไหน นะคะ หนูไม่หนี นะคะ จับได้ หนูมีกฎหมาย หนูรู้ หนูมีหลักฐานในคลิปในทุกช่องนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง นะคะ นี่คือการ ทำตามที่พ่อบอกทุกอย่างนะคะ โทรไปหลังจากได้ยินข่าวก็ไปคุยกับลูกสาวเขา เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง รอพ่อมาก่อนนะเย็นๆ แล้วมันใช่เหรอคะ ที่คุณพูดแบบนี้ ถ้าฉันคิดจะโกงคุณ ฉันคงไม่โอนสลิปไปให้คุณดูหรอกค่ะ นะคะ เตรียมตัวรับเงินคืนได้เลยนะคะ พี่น้อง FC ทุกท่าน คนไหนที่โอนตังมานะคะ ซ้อเขียวไม่อยากได้หรอกค่ะ แต่ซ้อช่วยพ่อหาเงินนะคะ แต่ถ้ารู้ว่าเนรคุณแบบนี้ หนูไม่ช่วยดีกว่าค่ะ โตๆกันแล้วนะคะ ยังจะมาเนรคุณอีก ขอโทษนะคะที่ใช้คำนี้ ซ้อทำคุณคนไม่ขึ้นจริงๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ให้การติดตาม ขอบคุณที่ให้การรับฟัง ขอบคุณที่ทำลายกันแบบนิ่มๆนะคะพ่อ ขอบคุณความหวังดีที่มีต่อซ้อนะคะ
โอ้ยบักบักบัก
ซ้อก็เป็นผู้หญิงเลี้ยงลูก
บักบักบักแม่
คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ ถ้าอยากทำร้ายก็ทำร้ายไปเถอะ ถ้าคิดว่าหนูเป็นวิชาชีพ หนูช่องใหญ่ช่องโต ช่องคนติดตามตั้ง 30,000 กว่า แล้วหนูจะไปหลอกลวงคนในเรื่องแบบนี้เหรอคะ หนูหากิน แบบบริสุทธิ์ใจ ให้คนรู้ทั่วโลกแบบนี้ หนูไม่ได้ขอเงินใครเลย
ใช่ ไม่ได้ขอเงินใครเลยนะ
แล้วพ่อจะมาพูดแบบนี้ว่าหนูเป็นวิชาชีพเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะคะ
ใช่ มันไม่ถูกต้องจริงๆใช่ มันไม่ถูกต้อง
แล้วบัญชีพ่อซ้อก็โอนลงในไลน์กลุ่มนะคะ
มันโอนลงในไลน์กลุ่มจริงๆนะ ใช่
พ่อจะมาว่าหนูวิชาชีพไม่ได้นะคะ
ใช่
พ่อต้องแก้ข่าวนี้ด้วย แก้ข่าวด้วย
จะ
ด่วนด้วยนะคะ
แก้ข่าวด่วนๆเลย
ค่ะทำไมไม่รับสาย
ทำไมไม่รับสายทำไมไม่แก้ข่าวด่วนๆด้วย
ทำไมหาว่าหนูเป็นวิชาชีพ
ทำไม
ทั้งๆที่พ่อก็บอกว่าให้หนูเคลียร์เองจัดการเอง ถ้าเป็นแบบนี้หนูขอโทษด้วยนะพ่อ หนูจะโอนเงินคืนให้
ขอโทษด้วย
FC ทุกท่านค่ะ ระงับการโอนทุกอย่าง ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับซ้อเขียวนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการทำลายของผู้หวังดี จากพ่อดาบเซียนระยองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ